สรรพสิ่งแม้กระทั่งตัวเราเอง ล้วนไม่จีรังยั่งยืน มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เหมือนน้ำค้างบนใบหญ้า หรือหยาดน้ำบนใบบัว เมื่อถูกแสงแดดก็ต้องเหือดแห้งหายไป ดังนั้น จึงไม่ควรไปยึด ติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นของนอกตัว ให้มองให้เห็นความเป็นจริงของธรรมชาติว่า ไม่มีอะไรเที่ยง ต้องรู้จักปล่อยวางในสรรพสิ่ง โดยการทำใจให้โล่งๆว่างๆเป็นปกติสุขอยู่ภายใน และน้อมนำใจ ไปยึด ไปเกาะอยู่กับพระรัตนตรัย ภายในตัว เพราะสิ่งนี้คือที่พึ่งที่ระลึก ที่จะทำให้เรามีความสุขได้อย่างแท้จริงนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในมาคันธิยสูตรความว่า ดูก่อนมาคันธิยะ กิจที่เราวินิจฉัยในธรรม คือทิฏฐิหกสิบสองแล้ว จึงยึดถือว่า ข้อนี้เท่านั้นจริง ข้ออื่นเปล่า ไม่มีแก่เราแล้ว เราเห็นโทษในทิฏฐิทั้งหลาย จึงไม่ได้ยึดมั่น เมื่อค้นคว้าสัจจะทั้งหลาย ก็ได้เห็นความสงบภายในคือพระนิพพาน การที่พระองค์ตรัสธรรมภาษิตนี้ สืบเนื่องจากมาคันธิยพราหมณ์ ตั้งใจจะยกลูกสาว ให้เป็นภรรยาด้วยความเต็มใจ แต่กลับถูกพระองค์ตรัสปฏิเสธ มาคันธิยพราหมณ์ จึงทูลถาม เกี่ยวกับธรรมะที่ตนเองได้ศึกษามาบ้างว่า ถ้าพระองค์ไม่ทรงปรารถนานางแก้ว ที่พระราชาล้วนทรงปรารถนากันแล้ว พระองค์ตรัสทิฏฐิศีลพรตชีวิต และการเข้าถึงภพของพระองค์เช่นไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนมาคันธิยะ กิจที่เราวินิจฉัยในธรรมคือทิฏฐิหกสิบสองแล้ว จึงยึดถือว่า ข้อนี้เท่านั้นจริง ข้ออื่นเปล่า ดังนี้ ไม่มีแก่เราแล้ว เราเห็นโทษในทิฏฐิทั้งหลาย จึงไม่ได้ยึดมั่น เมื่อค้นคว้าสัจจะทั้งหลาย ก็ได้เห็นความสงบภายในคือพระนิพพาน ที่ตรัสเช่นนั้นเพราะทรงเห็นว่า สมณพราหมณ์ผู้ยึดถือ ลัทธิเหล่านั้น กำลังถูกลัทธิที่ตนนับถือ ครอบคลุมผูกมัดเอาไว้ จะโผล่ขึ้นก็โผล่อยู่ในลัทธินั้น ติดวนอยู่ในลัทธินั้น ไม่อาจหลุดพ้นไปได้ เหมือนปลาที่ถูกตาข่าย หรือแหงชาวประมง ครอบคลุมเอาไว้ มิอาจหลุดไปได้ มาคันธิยพราหมณ์ เป็นผู้ฝักใฝ่ในธรรมอยู่แล้ว จึงทูลว่า ทิฏฐิเราใด ที่มีผู้ได้วินิจฉัยกำหนดไว้แล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมมุนี พระองค์ไม่ได้ยึดถือทิฏฐิเหล่านั้นเลย ทรงยืนยันว่า เป็นผู้มีความสงบภายใน เหล่าบัณฑิตนักปราชญ์ ประกาศความเป็นผู้สงบ อยู่ภายในไว้อย่างไรพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์จงตรัสบอกแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็นว่า พราหมณ์ เริ่มมีความสนใจในธรรมะ ที่พระองค์นำมาแสดง และเป็นผู้ใฝ่ในธรรมอย่างแรงกล้า จึงตรัสว่า ดูก่อนมาคันธิยะ เราไม่ได้กล่าวความบริสุทธิ์ด้วยทิฏฐิ ไม่กล่าวความหมดจด เพราะสุตตะ ไม่กล่าวความหมดจดเพราะญาณ ไม่กล่าวความหมดจดเพราะศีลและวัด ก็บุคคลย่อมถึงความสงบภายใน เพราะความไม่มีทิฏฐิ มีสุตตะมีญาณ มีศีลมีวัดนั้นก็หาไม่ได้ นักปราชญ์สละธรรมเหล่านั้นได้แล้ว ไม่ยึดมั่น เป็นผู้สงบ ไม่อาศัยธรรมอะไรแล้ว ไม่พึงปรารถนาพบ พุทธพยากรณ์บทนี้ ลูกๆอาจจะเข้าใจยากสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ เพราะศัพท์ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงนำมาแสดง มีคำอธิบายที่ละเอียดลึกซึ้งอยู่มาก คำว่าทิฏฐิในที่นี้ หมายถึงความเห็นหรือสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบเบื้องต้น เช่นเชื่อว่าทานที่ให้แล้วมีผลจริง ผลของวิบากกรรมที่ทำดีทำชั่ว มีอยู่จริงเป็นต้น แม้จะเป็นผู้ที่มีความเห็น ที่ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์อย่างนี้ ก็ยังไม่สามารถทำให้บุคคลนั้นบริสุทธิ์ได้ คำว่าสุตตะ หมายถึงการฟัง การไต่ถาม หรือได้ศึกษาความรู้ต่างๆ ญาณ หมายถึงกัมมัสสกตายาน เป็นเครื่องอย่างรู้ จะเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน ศีล หมายถึงปาติโมกขสังวร คือสำรวมระวังในบทบัญญัติ หรือสิกขาบท ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติ วัตระ คือการปฏิบัติ ธุดงควัตร ได้แก่สมาทานการอยู่ในป่าเป็นวัตร การเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตระ การสมาทาน ทรงไตรจีวรเป็นวัตระ การบิณฑบาตตามลำดับตรอกเป็นวัตร การห้ามภัต ที่ถวายภายหลังเป็นวัตร การนั่งเป็นวัตระ และการอยู่ในเสนาสนะ ตามที่ก็จัดให้เป็นวัตร ตรงนี้เป็นบทฝึกฝนตน ให้เป็นคนมักน้อยสันโดษ ข้อวัตรปฏิบัติเหล่านี้ ถึงจะฝึกฝนกันอย่างเคร่งครัด แต่ก็ยังไม่เข้าถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เป็นเพียงพื้นฐานเบื้องต้น ที่ช่วยสนับสนุน การมุ่งไปสู่ความบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสเท่านั้น มาคันธิยพราหมณ์ จึงทูลถามต่อไปว่า ถ้าพระองค์ไม่ตรัสความบริสุทธิ์เพราะทิฏฐิ เพราะสุตตะเพราะญาณ เพราะศีลและวัตระ ข้าพระองค์เข้าใจว่า ธรรมะของพระองค์เป็นเรื่องงมงายแน่นอน เพราะสมณพราหมณ์บางท่าน ถึงความสงบภายในเพราะความไม่มีทิฏฐิ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพุทธพยากรณ์ว่า ดูก่อนมาคันธิยะ ท่านอาศัยการเห็น การซักถามอยู่บ่อยๆจึงได้ถึงความหลงไหลในทิฏฐิที่ท่านยึดมั่น แล้วท่านก็ไม่ได้เห็นสัญญา แม้หน่อยเดียวจากความสงบภายใน ที่เรากล่าวแล้วนี้ เพราะฉะนั้น ตัวท่านนั่นแหละ ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในความเป็นผู้หลงงมงาย ดูก่อนพราหมณ์ ผู้ได้สำคัญตนด้วยมานะทิฏฐิว่า เราเป็นผู้เสมอเขา วิเศษกว่าเขา หรือเลวกว่าเขา ผู้นั้น พึงวิวาท เพราะมานะทิฏฐิเหล่านั้น ผู้ใดไม่หวั่นไหว เพราะการถือตัวทั้งสามอย่าง ผู้นั้นย่อมไม่มีการวิวาท บุคคลผู้มีมานะทิฏฐิที่ละได้แล้วนั้น ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ จะพึงกล่าวอะไรว่า สิ่งนี้เท่านั้นจริง หรือจะพึงวิวาทะเพราะมานะทิฏฐิอะไรว่า ของเราจริงของท่านเท็จ อันหนึ่งความสำคัญว่าเสมอเขา หรือว่าไม่เสมอเขา ย่อมไม่มีในที่ใด คนนั้นจะพึงโต้ตอบวาทะกับใครๆมุนีละอาลัยได้แล้ว ไม่ระลึกถึงอารมณ์เครื่องกำหนดหมาย ไม่กระทำความสนิทสนม ในคฤหัสถวิสัย เป็นผู้สงัดจากกามทั้งหลาย ไม่ทำอัตภาพให้เกิดต่อไป ไม่พึงกล่าวถ้อยคำที่ขัดแย้งกับคนอื่น มุนีผู้ประเสริฐ สงัดแล้วจากธรรมมีทิฏฐิเป็นต้นเหล่าใด พึงเที่ยวไปในโลก ไม่พึงพูดจายึดถือ เอาทิฏฐิเหล่านั้นขึ้นมากล่าว ดอกปทุมมีก้านเป็นหนาม เกิดในน้ำในโคลนตม ไม่ติดอยู่ด้วยน้ำและโคลนตมฉันใด มุนี ผู้มีถ้อยคำสงบ ไม่กำหนัดยินดี ไม่ติดอยู่ในกามและในโลกฉันนั้น มุนีพูดถึงฝั่งแห่งเวท ไม่กลับมาสู่มานะหรือความถือตัว โดยอารมณ์ มีรูปที่ได้ทราบและเป็นต้น มุนีนั้นไม่มีตัณหาและทิฏฐิ ไม่ถูกกามและสุตตะนำไป ไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิ นำเข้าไปในที่อาศัยทั้งหลาย กิเลสเครื่องร้อยลัดทั้งหลาย ย่อมไม่มีแก่มุนีผู้คลายสัญญาได้แล้ว ความหลงทั้งหลายย่อมไม่มีแก่มุนี ผู้หลุดพ้นแล้วด้วยปัญญา ชนเหล่าใด ยึดถือกามสัญญาและทิฏฐิ ชนเหล่านั้น กระทบกระทั่งกันและกัน เที่ยวไปอยู่ในโลก ขณะที่ฟังธรรม พราหมณ์และพราหมณี ก็ได้ปล่อยใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ที่มีความสุขุม ลุ่มลึกไปตามลำดับ ในที่สุด ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีทั้งคู่ คือผู้ปราศจาก สักกายทิฏฐิ หมดความยึดมั่นถือมั่นในตน วิจิกิจฉา หมดความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย ศีลพัตตปรามาส ไม่ยึดติดในศีลพจน์ ที่ตนเองเคยประพฤติปฏิบัติมา กามราคะ หมดความพึงพอใจในกาม และไม่ขุ่นมัวผูกพยาบาทกับใคร มีใจประกอบไปด้วยเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย หลังจากส่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พราหมณ์และพราหมณี ก็พาลูกสาว ไปมอบให้น้องชายชื่อ จุลมาคันธิยะ ฝากฝังให้ ช่วยดูแลแทนด้วย แล้วรีบกลับไปเข้าเฝ้าพุทธองค์เพื่อขอบวช เมื่อบวชแล้วก็ตั้งใจ บำเพ็ญสมณธรรม ใช้เวลาไม่นานก็ได้บรรลุอรหัตผล ฝ่ายนายจุลมาคันธิยะคิดว่า หลานสาวของเรานั้นไม่เหมาะสม กับเศรษฐีทั่วไป เหมาะสมกับพระราชาเพียงผู้เดียวเท่านั้น จึงให้หลานสาว แต่งตัวดุจเทพอัปสร และพานาง เดินทางไปเมืองโกสัมพี นำเข้าไปถวายแด่พระเจ้าอุเทน เมื่อพระเจ้าอุเทนทอดพระเนตร เห็นรูปสมบัติของนาง ก็ทรงพอพระทัย ได้ประทานการอภิเษก ให้เป็นอัครมเหสีอีกพระองค์หนึ่ง ส่วนว่าเส้นทางชีวิต ของนางมาคันธิยา จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็ให้มาติดตาม รับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ